มันพยายามจะทำให้ดินร่วนซุยนะ นะ
เหมือนกันกับไส้เดือน
เหมือนกันเลยตัวนี้แล้วตัวนี้กินไว ย่อยสลายได้ไว
ก็อะไรครับท่านประธานครับ
นะ เนี่ยตัวด้วง
โอ้ตัวด้วง
ครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถที่จะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้เป็นปุ๋ยในดินได้ดีมากเลย
โอ้มันชอบมัน มันชอบขึ้นตามธรรมชาตินี่นะที่มัน โอ้
นะตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ดีที่สุด
อ้วนนะ
อ่า
มันเต็มเลย
อ่ามันเต็มเลย ถ้ามีตัวตัวนี้แสดงว่า
อืม
เออดินเรา ดีมาก
โอ
นะครั้บ บางคนคิดว่ามันจะต้องไปกัดรากนู่นรากนี่ไม่จริงนะฮะมันช่วยย่อยสลาย
อืม ช่วยย่อยดีๆ
อ่าลักษณะเดียวกับไส้เดือน
อืม เป็นปุ๋ยกินได้ด้วยกิน
อ่าเป็นปุ๋ยชั้น A เกรด A
มีมัน
นะ
อืมกินแบบไม่ไม่ขยะแขยงเลยกินเนี่ยมันอร่อย
มันนี่โปรตีน วัดไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเต็มอยู่ในนี้หมดเลย
โอ้โห
เห็นไหม
อืมให้มันอยู่ในนี้เดี๋ยวมันก็ยินไป
ให้มันอยู่ในนี้ละ มันกัดกินย่อยสลาย
อันนี้เป็นการ โรยปุ๋ยแห้งนะครับ
เพื่อทำให้มัน อบอ้าวชื้นเพื่อที่จะเรียกจุลินทรีย์บนอากาศเข้ามาอยู่ในนี้
อืม
เมื่อจุลินทรีย์มันมีความอบร้อนชื้นปั๊บเนี่ยก็เกิด นะครับการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุขึ้นทำให้เกิดเป็นปุ๋ยหรือที่เรียกเราเรียกว่าฮิวมัส
ครับ อืม อยู่มัด
นะฮะ
อืม
มันดีกับปุ๋ย เอ็น พี เค อีกหลายร้อยชนิด
โอ้ โอ้
มันมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุหลักธาตุรอง นะครับเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โห ครับ
นะฮะ พ่อหลวงเรา
จาก
ได้ทำศาสตร์ไว้อย่างดีเยี่ยม นะครับไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอะไร ใช้อย่างเดียวสามทอทหาร
อืม
นะ
อ่ะเอาเอา
ทำทันที
เอาน้ำมา
น้ำมา
ปุ๋ยน้ำต่อไป อันนี้เป็น กำลังทำโดนัทนะครับอันนี้ก็ วางปุ๋ยนะครับปุ๋ยแห้งหรือแห้งชามนะครับ ทำให้สวยๆนะครับ ปรับให้สวยๆนะครับ นี่คือพลังของนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ นพต.อำเภอ แก้งคร้อนะครับกำลัง ช่วยกันอย่าง
อันนี้ใส่หมดหรือยังเนี่ย
เข้มข้นเข้มแข็ง
จาน
ในการ ห่มฟางห่มดิน รอบต้นไม้นะครับ อันนี้คือ
นี่คือจุลินทรีย์ครับเพื่อจะย่อยสลาย นะครับเศษ ฟางต่างๆนะครับ
เก็บฟางนะครับ
แล้วก็ปุ๋ยหมักของเราให้มันย่อยสลายได้ไวขึ้น
โอ้ให้มันได้สลายไวขึ้น
เพื่อเป็นอาหารให้กับพืชต่อไป
อืม
นะครับ
ถ้าเราไม่ไม่ไม่ลดด้วยน้ำหมักอันนี้พวกนี้มันจะกว่ากว่าที่มันจะ
ห่มดิน มันก็จะเกิดการ ย่อยย่อยยาก
ย่อยยาก
ถ้าเราไม่ใช้น้ำหมักก็อาจจะเป็นสองเดือนสามเดือน
อ๋อ
ถ้าเราใช้น้ำหมักปุ๋ยชีวภาพไม่ว่าชนิดอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับไม่เกินเจ็ดถึงสิบวันเนี่ย
อืม
นะครับสามารถที่จะเป็นอาหารให้กับพืชได้
อืมอืมอืม
นะครับ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชต่อไป
เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
นี่คือ นี่คือหัวใจหลัก
เลี้ยงแม่ธรณี
ครับ นี่คือหัวใจหลัก ในการทำกสิกรรมธรรมชาติ
กสิกรรมธรรมชาตินะครับนี่คือหลักกสิกรรมธรรมชาติ ทีนี้ก็กำลัง โรยนะครับ ปุ๋ยแห้งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ โรยปุ๋ยแห้ง
ใส่สิบ่งามหน่อย
ก่อนที่จะเรียกว่า ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพ จากหน่อกล้วย อันนี้ก็กำลังทำอีกต้นหนึ่งนะครับห่อต้นคูณห่อดิน ระวังนะครับ
แก้วมังกร
คม ครับนี่คือ ต้นยังครับเนี่ย
อืม เนี่ย
เป็นต้นดูหรือว่าต้น
น่าก็ น่าจะดูแหละพ่อ
ประดู่ชิงชัน
ไปดูชิงชังค่ะใช่
ประดู่ชิงชันนะอืม
คิดว่า
คิดว่านะ ไม่ต้องคิดว่านะใช่แล้วแหละ
<laughs> ประดูแล้วแหละค่ะ
เออ แต่คิดว่ามันเป็นกระดูกนะประดู่นะ
ค่ะใบมันประดูอยู่
ถ้าเป็นชิงชันมันจะ
ใบใบใหญ่กว่านี้
ใบเล็กกว่านี้นะ
ไม่มั่นใจหนูจำใบมันไม่ได้หนูจำแต่ต้นมันได้ <laughs> ต้นมันสูง
โอเค ไม่หมายถึงว่าต้นเล็กๆมันยังไม่โต
อืม ถ้ามันโตมันจะสูงแบบ
อืม
ชะลูด
งอครับงองอเลยนะเป็นมาก
ฮะ
มันจะเป็นงอต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แต่ว่า
ต้นไม่ตรงเสีย
ต้นไม่ค่อยตรงหรอกต้นประดู่ชิงชันนะ แต่ว่าทุกตารางนิ้วมีค่า เป็นไม้ที่มีราคาแพง
ชิงชังที่แปลงแม่และนอพรอ่ะ
ครับ
สูง
อืม
สูงแบบชนิดไม่เห็นใบ
โอ้ของแม่บ้านแม่รัตนาพรนั่นเหรอแปลง
ใช่ค่ะ
อืม
แกมีสามต้นแต่ว่าเป็นสามพันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม อันนี้ก็ โรยด้วย ปุ๋ยแห้งนะครับ
ปุ๋ยแห้งอันนี้คือเราไม่ได้เป็นผสมปุ๋ยปุ๋ยค่ะเป็นเอ่อปุ๋ยคอกค่ะน่าจะเป็น
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยขี้ม้า
ปุ๋ยขี้ม้า
ใช่
อืมปุ๋ยขี้ม้านะครับ อืม แล้วก็ต่อด้วยการ น้ำเอาน้ำมา น้ำปุ๋ยหมัก มาลดอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นนั้นว่าเสร็จขั้นตอนในการทำ
จ้าฝั่งนี้อ่ะ
ห่มดินคมห่มดิน ด้วยฟางรูปโดนัทรอบต้นไม้นะครับผม
ใช่ ชื่อจะยาวหน่อยนึง
ชื่อยาวหน่อย ถ้าเรียกเรียกย่อๆก็
ผมฟางก็ได้ค่ะ
ห่ม ดินนะ ห่มบางครั้งก็หลงพูดไม่ได้ว่าห่มฟางเพราะว่าเราก็เอาฟางมาห่ม โอเคครับขอบคุณครับ